ก็ให้มันโสดก็แต่แฟนคลับนี้แหละค่ะสำหรับการเฝ้าติดตามความรักของนักแสดงสาวสวยแอฟทักษอรและนักแสดงหนุ่มหล่อนนกุลชานนท์ที่วันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดแตกตื่นฟินจิกหมอนกันหนักมากเมื่อแอฟและนนกุลหวานไม่เกรงใจใครอวดความหวานกลางไลฟ์แบบให้คนเขารู้ไปเลยสิคะว่านี่แหละคนรักกันมันก็ต้องมีมุกมีหยอดมีจีบกันกลางไลฟ์เป็นธรรมดาที่วันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาแอฟและนนกุลไลฟ์สดช่อง TikTok ดร.จิวที่พิธีกรไม่ต้องชงค่ะแอฟเปิดเองเลยเริ่มจากที่แอฟโดนถามตื่นเช้ามาทำอะไรก่อนแอฟก็ตอบเลยสิคะตื่นมาก็ส่งไลน์หาคนนี้ก่อนพร้อมชี้ไปที่นนกุลส่วนด้านพ่อหนุ่มคนนี้ก็นั่งยิ้มแบบเขินๆ
พี่แอฟมีหรือว่าต้องทำยังไงบ้างเช้าวันหนึ่งของพี่แอฟที่แบบ day routine อะไรอย่างนี้
เอาแบบตั้งแต่ลืมตาตื่นมาเลย
เอาเลยค่ะได้เลยค่ะพี่แอฟ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นก็ ส่งไลน์หาคนนี้
ฉันก็กะว่าจะโยน moment เบาๆแม่ไม่ใช่พี่แอฟจบแล้วมากดี
ไม่รีบเล่นเองก่อนไง
ได้ค่ะ
ความหวานไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะเพราะระหว่างไลฟ์ยังมีทั้งจับมือทาครีมให้กันแอฟก็มีช็อตจับแก้มหนุ่มนนกุลเบาๆตามด้วยการแข่งจ้องตาที่ใครไม่รู้จะเขินกว่าใครและช็อตแข่งจ้องตานั้นแอดก็แอบเห็นคนโกงค่ะท่านผู้ชมนนกุลที่เคาะหัวใจอยู่แล้วพอซีนจ้องตากับแอฟพ่อหนุ่มคนนี้เขาเคาะใจส้มแบบรัวๆแบบกำลังควบคุมอาการเขินแม่แอฟก็แพ้ไปเลยสิคะเพราะคุณชานนท์รุกหนักมาก
1 2 3 1 2 3 4
แล้วต้องบอกเลยว่าคู่นี้ฝ่ายชายเอาใจเก่งมากนะคะอะไรได้หมดตามใจแอฟสุดอยากไปเที่ยวไหนบอกไม่ว่าที่ไหนเขาก็จะพาไปได้หมดถ้าอยากกลับด้วยกันในวันนี้ก็ได้ถ้าพี่แอฟต้องการ
Plan หรือยังคะ
เอางานเข้า
แล้วแต่พี่เขาอะต้องการจะไปครับผมใช่ใช่อยากไปไหนอยากไปไหนดีกว่า อาจจะหันไปมองที่ทางทำไมล่ะทาง
ไลฟ์เสร็จกลับยังไงคะพี่แอฟพี่แอฟคะมี FC ถาม
ฮะอะไรนะ
ค่ะ
ยังไงก็ได้แล้วแต่พี่ครับ ตอนมาพอดีแยกรถตู้กันมาไงฮะแต่ถ้าเกิดอยากกลับด้วยกันได้หมดเลย
ก็ถ้าเป็นแบบนั้น วันนั้นเขาสองคนก็กลับด้วยกันส่วนอีกคันก็คงมีแต่ผู้จัดการส่วนตัวของเขาสองคนนะสิคะ ถ้ามันยังฟินไม่พอช็อตสุดท้ายที่ทำเอาแฟนคลับใจสงบศพสีชมพูมากค่ะ เมื่อนนกุลโชว์อุ้มแอฟทักษอรกลางไลฟ์แม้จะเป็น challenge แบบขายได้ตามเป้าจะทำตามสัญญา แต่ด้านหนุ่มนนกุลก็คือพร้อมมาก เตรียมตัวแบบสุดๆ ส่วนด้านแอฟพอโดนแฟนหนุ่มอุ้มแบบนั้นก็เขินหนักมาก หูแดงหน้าแดงแบบชัดเจน อยากจะบอกว่าคนในสตูและคนดูออนไลน์ก็เขินเหมือนกันค่ะ
หมายถึงให้ผม
ใช่เพราะว่ากระโปรงสั้นไม่ใส่แล้วไง
โอเค โอเคไหม
งานนี้ไม่ใช่แค่ในไลฟ์นะคะที่หวานฉ่ำขนาดนี้ เพราะหลังจากนั้นหนุ่มนนกุลยังลงคลิปเบื้องหลังอวดความหวานลงในไอจีเองเลย ด้านแอฟก็รีบเข้าไปคอมเมนต์แซวตัวเองแบบน่ารักน่ารักว่าไลฟ์คู่ครั้งแรกก็โดนเลย